สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำที่ดินวิวเขาใกล้ทะเลนะครับ เป็นที่ดินโครงการหุบตาโคตรครับผม อำเภอสามร้อยยอด ปราณบุรีนะครับ วิวเขา สามร้อยหกสิบ องศา ห่างทะเลเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาครับผม ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาท มัดจำเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สามารถผ่อนได้นะครับ สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนโดยไม่มีดอกเลยนะครับ เป็นที่เจ้าของขายเองนะครับ คุยง่าย ฟรีค่าโอน ฟรีค่าถมที่ ฟรีที่พักรับรองระหว่างโอนที่ดิน และบริการอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถนนกว้าง แปด เมตรนะครับ สามารถเข้าออกได้สองทาง น้ำไฟพร้อมครับ สามารถขอใช้ได้เลย ที่ดินติดทางสาธารณะทุกแปลงครับ โฉนดครุฑแดง นสสี่จครับผม โฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ ห่างจากทะเล หนึ่ง กิโลกว่านั้นนะครับ เพียงแค่ สี่ นาที ใกล้ร้านสะดวกซื้อเซเว่น ร้านมารีซูเปอร์มาร์เก็ต ใกล้ร้านอาหารชื่อดังนะครับ ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้ทะเลครับผม ห่างจากชุมชนนะ ห่างสถานีอนามัย สถานีตำรวจเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ห่างรถตู้โลตัสปราณบุรีเพียงแค่ สิบ นาที ห่างหัวหิน ยี่สิบ ห่างจากกรุงเทพเพียง สาม ชั่วโมงครับ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมลงไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ เบอร์โทรเจ้าของ รวมถึง ไอ ดี ไลน์ และ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ